มานั่งก่อนมานั่งก่อน
ขอบคุณกำลังใจครับน้องหลินมาแล้ว
มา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 
เพิ่นอ่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่นเพิ่นสิได้เป็น เพิ่นสิได้เป็น
ไงบอสกินข้าวบอส
หลานสาว
อะไรอ่ะ
<laughs>
ตื่นเต้นเลย
เบสอยู่ไหนวะเบสก็ไม่ถ่ายคลิปปะ
เป็นญี่ปุ่นจ้ะ
เบสเบส เบส
พี่เหมียวค่ะคุณครับผมขอบคุณครับพี่เหมียว
มาหอดแล้วพี่น้องผู้สาวท่าขอนยางมาหอดแล้ว
ขอบคุณมากๆนะพี่เหมียวน้องหลินมาแล้วเนี่ย
อันนี้ถ้าไทยเสียแน่นี่สวัสดีเสียแน่
ดูตามประจำตั้งแต่เข้ามาอยู่โตเกียวค่ะขอบคุณครับดีใจมากค่ะ
มาถึงหรือยังคะ มาถึงหรือยัง
มาแล้วค่ะถึงแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ดีใจมาก
ไกลไหมมาไกลไหม
ไม่ฟัง
วันนี้ทำอะไรอ่ะ
มา
ที่อะไร
โตเกียวมิวสิก
เออ
เออ
เออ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 
พี่แรงค่ะ
ที่โตเกียวมิวสิก
เฮ้ยทำไมตัวจริงสวยยังเลยอ่ะขอขอดูหน้าหน่อยตัวจริงคู่งามแท้
ก็หนูเพิ่งมา
เพิ่งมาเพิ่งตื่นนอนมาดิ
ตื่นค่ะ
ตื่นหรือยัง
ตื่นเลยค่ะ
เมื่อวานแบบพี่น้องน้องดินศิลปินนักแสดง ของเขานี่คือดีนักแสดงรัก ตัวเมื่อกี้มาคณะพี่มาก่อนใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ เออ น่ารักมากตัวจริง
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
ได้อ่านบทยังได้อ่านบทแสดงยัง
ก็อยาก
สอบไหม ตื่นเต้นมาก
น้องตื่นเต้น
อะไรนะ
พี่หญิงมาเห็นแล้ว
สวยบอสวยบอ
เอ๊ะ
สวยมาก
เพิ่นเห็นโปสเตอร์แล้วสวยมาก
คืนนี้นะครับฝากติดตามน้องหลินด้วยนะครับคืนนี้ที่โตเกียวมิวสิก อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับเจอกับน้องหลินแน่นอนนะครับผมคืนนี้กินข้าวบ้ากินข้าวบ้ากินข้าวบ้า ข้าวบ้าจะขอไม่ให้กิน
น้ำ
กินน้ำบอก
เอ็นดูน้องแท้ขอบคุณครับน้องเต็ม
เบสขอน้ำเปล่าให้น้องแน่
มาน้องหลินมาหอดแล้ว
เอาเลยครับ
พี่เบส
เอา
ตัวจริงตัวจริง
มา
ตัวจริง
ก็ได้บอกว่า กินของไปกินน้ำมาสั่ง
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม
น่ารักนะพี่มาก่อนที่ตกใจหมดเลย
ไปเจอกับน้องหลินนะครับ
ตัวจริงน่ารักมาก อ่านบทไปเนี่ยสอบไป
บอสบิ๊กหล่อไหมคะบอสบิ๊กหล่อไหมอ่ะเกิดบอสตอบเนี่ย
น้องหลิน กินน้ำค่ะ ไอ้เปิดไอ้บอสเอาเต้นแล้วมันเออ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  เออ
อยากเต้นอ่ะ อยากร้องเพลงมาก
อยากร้องเพลงมากอ๋อโอเคเอาเพลงยังมาเนี่ย
จือบอค่ะ
เออ
อยากอยากร้องมาก
จำเนื้อได้ไหมล่ะ
ก็จำได้
โอเคเดี๋ยวให้ซ้อมเนาะโอเคเดี๋ยวคืนนี้ได้ฟังเพลงจือบอนะครับผมเวอร์ชั่น น้องหลินร้องจบเพลงแน่นอนนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเขาเลยสวดดีกว่า
มันสิได้ฟัง
มันคืออะไรอ่ะ
เออ
อันนี้คืออะไรคะ
ช่อดอกไม้ค่ะ
อ๋อ
เออเพิ่นสิได้ร้องเพลงอยู่เด้
ไอ้ เรือไปห้อง
โอเคนะครับ น้องหลินมาถึงแล้ว น้องหลินคือใครครับ น้องเป็นอ่าเน็ตไอดอลอินอินฟูนะครับ
บอสบอสบิ๊ก
กับคนติดตาม
ซีโอ แล้วก็ เอาแหม่มละไมแสงทอง
คืนนี้ปังปังค่ะไม่เชียนครับผมขอบคุณครับน้องหลินมาแล้วน่ารักชอบ ไปทำงานที่ไหนก็ชอบดูครับผมน้อง ปวดเยี่ยว <laughs> ปวดเยี่ยว เข้าน้ำฟัง ได้อะไรกิน อ่า
สวัสดีค่ะ
เพลงเธอเหรอหันเธอก็ไปร้อง จะแถบร้องแค่
เออ เจ้าพา
เพลงคอยอ่านกับ อยากลองเพลง
แม่
เบน ลองลองเพลงเลยวะ ให้ลองลองเพลงวะ จากเพลงโชว์คอนเสิร์ต
เพลงลืมเด็กเลย
เอาอะไรลองลองแบบลองกับพี่เบนไหม
โบมาโบมา
บ่หุ่นจัก
มาเพลงยัง
หมอลำค่ะ
เลิศ
มาโตเกียวต้องร้องหมอลำเนาะ
ร้องเพลงอะไรคะร้องเพลงอะไรคะ
จือบอค่ะ
เลิศโอเคเตรียมคีย์บอร์ดนะ
โอเค
ไหนลองเด้อโชว์คอนเสิร์ตเด้อ เอาเพลงเดียวอ่ะ
สามเพลงค่ะ
เพลงอะไรบ้างคะจือบอร์นี่
จือบอแล้วก็เพลง ป่าเตาคอยอ้ายค่ะ
ฝ่าเลยนะ
สาวเต่าหอสาวเต่างอยเราคอยอ้าย
อ๋อเต่างอยโอเคได้ได้
เขาว่าเป็นอะไรล่ะ
เข้าไปข้างในแล้ว
ก็เป็น เพลงฮักสนีค่ะ
ได้ ได้ได้
ต้อง น้องหลินเนี่ย
ไปเบิ่ง
ใช่น้องหลินไหนน้องหลินไปดูน้องหลินสิ
ดาราด้วย
เอาไปเร็ว
เอา
เอาไปใส่เหรอ
หาพี่ใครอ่ะ อยากเจอพี่หลินแล้ว
เมื่อกี้ว่าเห็นรูปเจ้าของ
เดี๋ยวเจอพี่คนนี้
เอาเอาเดี๋ยวมันจะมาอีกไหมลินจะมาอีกไหมนี่
มามา ขาก่อนหนูขาก่อน
ใช่ไหม เนี่ยท่านไหนมาอยู่
น้องเรียนมาเรียนมากอดก่อน
เอาท่านไหนมาก่อน ใช่
เอาบ้านมาบ้าน
ท่านไหนมามีบอมีบอมีบอ
ไม่มีมีฟินแลนด์
มีฟินแลนด์
น้องโตเกียว
น้องโตเกียว
มิวสิก
คนไหนหล่อสุด อันอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้เดี๋ยวรอเมื่อกี้อันนี้มีมันมีน้อยตัวเลือก
ได้แล้วก่อนรอก่อน
นี่ใช่ไหมน้องหลินใช่ไหมน้องหลินไม่เห็นหุ่นเหมือนกันเลย
อันนี้ก็น้องหลิน
คนไหนหล่อ
คนนี้หล่อกว่า
คนไหนอ๋อ
คนไหนหล่อกว่า
คนนี้
คนนี้หล่อกว่าใช่อยากจะเจอเขาว่า
อยากจะ
นี่ไงเดินไปแล้วนี่ไงเดินไปแล้วนี่ แต่ว่า
คน
ตัวจริงก็ต้องเหมือนในรูปเนาะ
ในรูปนี้ใครสวยสุดรูปนี้ใครสวยสุดเพลง
กอดแม่กอดจะฟ้องแม่
ไฟสีดูดไฟสีดูดไฟสีดูด นี่เอาพวกอะไรหนึ่งง่ามบ่
ใครอ่ะ
สวยบ่
พี่คืออย่าง
สวย สวยที่น้องหลินบ่
พี่เรื่องคืออย่าง
ก็คือมันน้องหลิน
ความน่ารักของ
เอาบ่
น้องหลิน
อันนี้เลย
พี่น้องโอเคขออนุญาตลงไหลก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่นะครับผม
เอาพวกอะไรลอง
ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
เอาพวกอะไรลองดูนะ